คือกันบ่น้อค่ะ ยายนาบีก็บ่เห็นพี่โคมาเป็นเดือนละ เพราะว่าได้ได้โบนัสบ่เข้าใจที่สิเสร็จสิ้นเบิ่งเพราะว่าเมื่อวานนี่เห็นน่ะเห็นหลวงพี่หลวงพี่บอกว่ามันกดเสร็จสิ้นแล้วมันนั่นบ่ได้ คล้ายๆกับเฮ็ดเป็นเคสเทื่อหนึ่ง คุณสันนะ สงสัยรถติดบ่ <laughs> รถติด ไอ้สุบ่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ เอ้าสิมีผู้ใดมาบ่น้อเพราะว่าขึ้นสองเทื่อแล้วบ่มี เพื่อนเพื่อนบ่เห็นก็เพราะว่าบ่ได้บอกนะค่ะจะได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเพื่อนผู้อื่นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณวิรันชินบุตรคุณสันไทยสงตอนนั้นมักมวนปากหวานเนาะค่ะเนาะ เปิดโบนัสยามใดจังสิมีแมนบ่น้องวลีนั่นล่ะยายก็คิดว่าจังซั่นล่ะ เพราะว่าสวัสดีคุณอ่าสมควรตันยศนะจ๊ะสวัสดีจ้าเนาะค่ะลูกชายฉันบอกว่าผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมเป็นเด็กใหม่พุ่นเด้พุ่นเด้ สวัสดีค่ะ ยายนาบียาบาตันจ้า มายืนยันตัวตนนะคะกับพี่ไอกับมาทักทายเพื่อนๆค่ะเอาค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เพื่อนที่รักจากนานๆแล้วค่ะ อ่าคุณ เอาทักกันแล้ววันนี้ยายนะสิขอลงเลยเด้อบัดนี้เด้อล่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อสุขุสุคนสวัสดีน้องวลีคนสวยเด้อค่ะ แม่น้ำบอกว่าขอตัวก่อน แวะบ้านเพื่อนเด้อจ้าดีจ้าเฮาพ้อกันเมื่อวานนี่แม่นบ่ เมื่อวานถึงมื้อก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจยายนาบีเนาะค่ะโดนๆต้มอึ่งกับแกงเห็ด เพาะ อืม กินเพื่อในเด้อครับว่าซั่น เอามื้อนี้มาบอกว่าฝันฝันดีทุกคนเด้อครับแม่นบ่การเชื่อมต่อช้า สวัสดีทุกท่านครับ สุภาพสวัสดีอย่าไลฟ์สดอยู่อย่าดื้ออย่าดื้อ สวัสดีจ้า คุณสุภาพสวัสดีชนะการบุญแย้มสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆสุขุสุคนขอบคุณเจ็ดดวงตาด้วยค่ะเด้อ เพิ่นมาขายโอ่งเพิ่นว่าแบ่งขายกับค่ะ คุณหมวนว่าสวัสดีคุณแดงจ้า น้องมงเดือนสวัสดีน้องวลีจ้าน้องคิมสวัสดี หนูติ๋มเพิ่นก็เต้นงามงามตอนไหนนี่แหละไอ้คลิปเลี้ยวเพิ่นน่ะมีแต่สุดงามๆท่าน อันนั้นสุภาพบอกว่าสวัสดีไหมครับแม่แดง เอาทักกันแล้ววันนี้ยายนะสิขอลงเลยเด้อบัดนี้เด้อล่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อสุขุสุคนค่ะ น้องต้อยน้องต้อย ให้สุภาบอกว่าคุณสุภาพสวัสดีครับคุณพาดเนาะค่ะ นายลอยบอกว่าสวัสดีน้องวลีคนยิ้มสวยด้วยจ้า นี่เห็นไหม เออ น้องมงเดือนสวัสดีคุณหมวนด้วยนะคะลูกหน่อยแป๊บนึงนี่ ทำไมมันต้องมาเป็นวันที่แม่ไลฟ์ อ่าครับแม่ครับผมมาแล้วครับขอบคุณหลายๆครับเป็นยังไงอยู่ดีมีแห้ง การเชื่อมต่อช้า ต่างประเทศเขาแจกโบนัสกันเจ็ดแปดเดือนแล้วครับแม่นบ่หังเฮาก็เพิ่นว่าให้สามเดือนแม่นบ่สัตว์นายลอยบอกว่า ไปเฮ็ดคอนเทนต์ครับอ๋อจ้าจ้า นายสุภาพบอกว่าสวัสดีครับคุณหนูติ๋มเนาะค่ะ คือกันบ่น้อค่ะ ยายนบีก็บ่เห็นพี่โคมาเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าได้ได้โบนัสบ่เข้าใจดีค่ะ น้องวลีสวัสดีคุณวิรันเด้อค่ะเด้อน้องวลีสวัสดีคุณวิรันชินบุตรนะคะครับ นายลอยบอกว่าสวัสดีครับคุณหมวนเนาะค่ะเนาะ อ่านายโสภาสวัสดีคุณคุณวงเดือนค่ะ เพาะกับต้มอึ่ง สิกินเพื่อจ้า พี่โคกับบ่เข่าเนาะค่ะเนาะพี่โคบ่เข่าโดนอืม น้องวลีคนสวยมาแล้วขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีรัดก่อนยังบ่ ยายกันหาแสงจันทร์บอกว่ายังจ้าคักอยู่ดอกว่าไข่โอ้ตักอยู่เรื่อยๆอืม มันบ่ใหญ่เนาะยาย คุณหนูติ๋มน่ะนายโสภาสวัสดีเด้อค่ะ น้องวลีว่าสวัสดีจ้าหนูติ๋มชิมิ นายร้อยร้อยล้านบอกว่าต้องซื้อผ่าน ต้องซื้ออ๋อต้องซื้อฝามันนำเด้อว่าซั่นห้าว่าซั่นห้ากับนายร้อยเนาะค่ะเนาะ นายร้อยบอกว่าไปละครับเครื่องบินมารับแล้วครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเดี๋ยวยายนาบีก็สิลงแล้วล่ะค่ะ ลูกชายสันมาไหมเนาะค่ะสันชัยสงมาแล้วครับมาแล้วครับแม่สิลงแล้ว เดี๋ยว แม่กันหาแล้วละบอนรถแมคโครตัก ตักสางตักหนองเพิ่นเห็นโพดแปลกๆสู้ๆไปน้ำกันนี่ล่ะ ยายสิบ่มีหมู่ดิ สวัสดีคุณนางสุขแสวงค่ะสวัสดีจ้า มาส่งพลังงานพลังบวกขอบคุณหลายๆค่ะ แม่สมควรบอกว่าทักทายจากคนสุข ขอบคุณมากๆสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ แม่แดงบอกว่าสวัสดีน้องคิมค่ะสวัสดีน้องก้อยนะคะ ขอโทษค่ะไม่เป็นไรจ้าขอบคุณหลายๆเด้อคุณนางที่เขามาให้กำลังใจนะคะคุณสันบอกว่าสวัสดีครับคุณนางค่ะ ไป บ้านหมู่เนาะค่ะเนาะ นี่เขาดูทางนี้ลูก นี่ดูเฉยๆผ่านเนาะเลยมาแล้วขอบคุณหลายๆคุณวิลานขอบคุณค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆสายสุดาบอกว่าสวัสดีน้องคิมสวัสดีจ้า น้องวาลีคนสวยจ้า น้องคิมสวัสดี คุณวาลีเด้อ ครับผมยินดีครับนายลอยบอกว่านอกโลกก็ส่งถึงครับ <laughs> ขอเจอนาเปียดอ่าถ้าเฮามีปฏิสัมพันธ์กัน บ่อยบ่อยๆทุกมื้อก็สิเห็นกันทุกมื้อเนาะค่ะถ้าว่าเฮาห่างจากสองมื้อหายต้มอึ่งกับแกงเห็ด เพาะ อืม กินเพื่อในเด้อครับว่าซั่น เอามื้อนี้มีค่ะ น้องวลีสวัสดีคุณวิลันเด้อค่ะเด้อน้องวลีสวัสดีคุณวิลันชินบุตรเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าคุณปากหวานเนาะค่ะเนาะ คุณปากหวานสวัสดีครับวิลันครับคุณปากหวานสวัสดีคุณวิลันเด้อจ้า งามๆเพื่อนๆรอบห้องทุกคนเด้อจ้าเด้อ ไหว้งามๆเพื่อนรอบห้องด้วยจ้า สายสุดาสวัสดีไอ้ต่อยโซภาเด้อจ้า ไอ้ต่อยบอกว่าสวัสดีคุณหมวนจ้าวงเดือนสวัสดีค่ะตานันเนาะค่ะเนาะตานันสวัสดีครับยายนาบีสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขึ้นฮอดขึ้นฮอดทุกคนเด้อ อ่าเบ้าสันสวัสดีตายตอนนั้นมักมวนว่าคิดฮอดทุกคนว่าสันคิดฮอดทุกคนเด้อตอนนั้นบอกค่ะ สุพัฒน์แดงสิริบอกว่า คุณหนูติ๋มนะนายสุภาสวัสดีเด้อค่ะ น้องวลีว่าสวัสดีจ้าหนูติ๋มชิมิ <laughs> คักเนาะคักเนาะ <laughs> ผมอายครับผมอาย ขอบคุณหนึ่งดวงตานะคะคุณจันไซชัยสงค่ะขอบคุณหลายๆค่ะน้องคิมขอบคุณค่ะ นายลอยบอกว่ามาส่งกำลังใจครับขอบคุณหลายๆครับ นายโสภาว่าไผได้กิน อ่าครับแม่ครับผมมาแล้วครับขอบคุณหลายๆครับเป็นยังไงอยู่ดีมีแห้ง การเชื่อมต่อช้านายสุภาพพลเดชบอกว่าบ๊ายบายครับอ่า ยายสิลงเวทีแล้วเด้อ บ่าวบอย ไม่ต้องจดชื่อผมนะคะ <laughs> ขอบคุณห้าดวงตาจ้า อ่าพี่มวยทักทายจ้าน้องต้อยนายลอยบอกว่าบังเอิญเครื่องบินบ่ว่างครับไปส่งนอกโลกอยู่ครับอ่าหัน น้องวลิสบาบอกว่าฝันฝันดีทุกคนเด้อครับแม่นบ่การเชื่อมต่อช้า สวัสดีทุกท่านครับ สุภาพสวัสดีสวัสดีน้องคิมเด้อค่ะเด้อนายลอยบอกว่าเขาส่งเคอรี่ผมมี ผมมีเคอรี่ กาฬสินธุ์ฝนตกบ่น้อ เห็นโพสต์แปลกๆ สู้ๆไปนำกันนี่ล่ะ ยายสิบ่มีหมู่เด้ นะ สี่สิบสอง สี่สิบสองอีกจักสามนาทีเนาะสี่สิบห้า <laughs> นายสุภาพสวัสดีน้องทีมเด้อจ้าเด้อ แป้งนะคะกินข้าวค่ะขอบคุณหลายๆกินกับหยังค่ะกินกับหยังน้อได้ต้มอึ่งบ่น้อ อ่าแม่นางก็อยู่บ้านค่ะ สวัสดีจ้าคุณนางเนาะค่ะแม่แดงอุ่นมาทอนสวัสดีคุณนางเด้อค่ะเด้อ คุณนางก็อยู่อำเภอปราสาทจ้ะล่ะน้องวลี